สวัสดีค่ะ พบกับพรพิมล ชาแนล นะคะ วันนี้จะมาตำขนมจีนนะคะ ขนมจีนใส่หมูยอค่ะ มีขนมจีน มีหมูยอ แล้วก็มีถั่วฝักยาว ผักชีฝรั่ง มะนาว มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีน้ำปลาร้า พริกป่น น้ำตาลทรายค่ะ ค่ะ แล้วก็มาตำขนมจีนกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตำพริกรอเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ใส่มะเขือเทศแล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวลงไปตำพอบุบๆก่อนนะคะ ที่จริงมะเขือเทศใส่ทีหลังนะคะ แต่พอดีไม่เป็นไรนะคะ ใส่ลงไปแล้วเนาะ แล้วก็ตำอย่าไปอย่าให้โดนมะเขือเทศนะคะ ตำเฉพาะถั่วให้ให้แตกๆก่อน โดนมะเขือเทศนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ถั่วฝักยาวก็เอาแค่พอแตกๆนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ บีบมะนาวลงไป ใส่เปลือกด้วยเพื่อความหอมนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ มะนาวสามกลีบ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพีนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ เปรี้ยวหวานเผ็ด แล้วแต่เลยนะคะ เดี๋ยวขอชิมก่อน ชิมน้ำก่อน ชิมน้ำส้มตำนะคะว่ารสชาติอร่อยหรือยังนะคะ เดี๋ยวขอเติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาล ค่ะ เติมน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย ใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลปี๊บได้เลยนะคะ แล้วก็มะนาว เพิ่มมะนาวนะคะ เพิ่มน้ำมะนาวลงไป จากนั้นก็หมูยอนะคะ เอาหมูยอลงไปก่อน ตามด้วยผักชีฝรั่ง จะได้ความหอมนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็พริกป่นนะคะ พริกป่นนี้ให้ความหอมแล้วก็สีสันนะคะ สีสันจัดจ้าน กลิ่นหอมด้วยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นก็ตามด้วยขนมจีนนะคะ เอาขนมจีนใส่ลงไป ขนมจีนใส่ลงไปนะคะ จากนั้นเราก็เอาใช้ทัพพีนะคะ คนๆเอาก็พอนะคะ ทัพพีมาคนๆนะคะ ไม่ต้องตำนะคะ คนๆเอา เดี๋ยวขนมจีนจะจะเละนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตำขนมจีนใส่หมูยอ แซ่บๆนัวๆนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะ แซ่บๆนัวๆนะคะ ตำขนมจีนใส่หมูยอ เดี๋ยวตักใส่จานนะคะ ตักขนมจีน ตำขนมจีนมาใส่จานนะคะ วาย แซ่บๆนัวๆนะคะ เยอะมากเลย เยอะมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แซ่บๆค่ะ ขนมจีนแซ่บๆเลยนะคะ ตำขนมจีนใส่หมูยอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับพรพิมล ชาแนลด้วยนะคะ ฝากคลิปด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับกำลังใจค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยๆนะคะ เฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ ประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ